ครับก็สวัสดีครับพบกับผมนาย Tango Channel กันนะครับ วันนี้ครับผมก็ จะพา มาดูวิธีการ ทาสีนะครับ หรือว่าล็อบนะครับ ล็อบสีที่พื้นนะครับ พื้นปูน ที่โรงจอดรถนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำแบบไหนนะครับ เราจะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะมีวิธีการทำแบบไหน เริ่มต้นทำอย่างไรกันดูนะครับเลยนะครับไปก็นี่นะครับ พื้นผิวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พื้นผิวปูนที่เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทาสีทาพื้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราต้องทำความสะอาด หรือว่าเราก็เป่าโดย blower แบบนี้นะครับ เป่าทำความสะอาดให้เอี่ยมอ่องก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็ต้องขูดออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แบบนี้เราก็ต้องขูดเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยพื้นผิวให้ดีนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับเราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่เราก็เอามาทำ เป็นคลิปของเรานะครับ TOA Roof Paint นะครับ สำหรับใช้ทา พื้นผิว ปูนนะครับ หรือว่ากระเบื้องหลังคาก็ได้นะครับ มันก็จะมีหลายเศษสีนะครับ ที่เราให้เลือกทำนะครับ มันก็ทาหลังคาเก่าหลังคาใหม่หลังคาเก่านะครับ ไม่หลังคาใหม่ไม่ได้นะครับ หลังคาเก่านะครับ ที่มันดูเก่าๆไปแล้วเราก็เอามาทาได้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ Roof Paint ตัวนี้นะครับ หรือเราเอามาทาพื้น ปูนนะครับโรงจอดรถก็จะดูสวยงามมากเลยนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้ขั้นตอนแรกแล้วนะครับ เราทาเข้าไปใน พื้นผิวนะครับ เห็นไหมครับ สีจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เราก็ทาใช้แปรงนะครับ ใช้แปรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ทาไปก่อนนะเก็บริมก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเก็บริมก่อนให้เรียบร้อยทาให้เข้าไปในซึมในเนื้อปูนที่เป็นร่องด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะทาเข้าไปนะครับ แบบนี้ ใช้แปรง ลูบไปก่อนนะครับ ให้หมดเลย แบบนี้กันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราจะเก็บขอบให้เรียบร้อยให้สวยงามก่อนเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะผสมน้ำอยู่ที่ 5-10% นะครับ ของสีนะครับ ตรงนั้น ตอนนี้เราก็กันขอบเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาใช้ลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งนี่นะครับ กลิ้งให้ เต็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งเลยครับ กลิ้งให้เต็ม ร่องเลยนะครับ ก็นี่นะครับเราก็กลิ้งรอบแรกไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เราถึงจะมากลิ้งทับอีก1รอบนะครับ ก็จะอ่านเป็นเสร็จนะครับตอนนี้เราก็กลิ้งไปให้ทั่วก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่นะเห็นไหม เราทามาครึ่งหนึ่งของรอบแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะทาอีกครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งประมาณ2ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บทาอีกทีหนึ่ง เพื่อความสวยงามครับ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็จะสวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็ทาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้มันชนกันนะครับ ตรงนี้ ทาอีกฝั่งหนึ่งให้มันชนกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราทาไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ แบบนี้นะครับ ลงพื้นรถใครจะทำเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับทาเพื่อความสวยงามของโรงรถเรานะครับ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ ถ้ามีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีตัว R999 อีกทีนึงครับเป็นเคลือบ หน้าอีกทีก็ได้นะครับ หรือว่าเราไม่ใช้ก็ได้นะครับ เราทาแบบนี้2รอบก็พออยู่เรียบร้อยนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ ทาเสร็จไปแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็แห้งไปแล้ว เดินได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดินได้แล้ว2ชั่วโมงเราทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เห็นไหม แล้วก็ต่อมาเราก็ มาลงรอบสองนะครับ ลงรอบสองนี่เลยครับ นี่ ลงรอบสองเพื่อให้ความสวยงามขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ ลงรอบสองเลยครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะต่างกัน เพื่อให้หน้ามันเนียนขึ้นไปอีกนะครับ เราก็จะลงรอบสอง นี่เห็นไหมครับ เราก็จะทาแบบนี้ทั้งหลังเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เราทารอบที่สองมาแล้วครับ เราก็มาดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เราต้องค่อยๆค่อยๆกลิ้งนะครับ ค่อยๆกลิ้งแล้วค่อยๆเก็บให้มัน เนียนนะครับ ให้เก็บรายละเอียดให้มันดูดีนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆกลิ้งมานะครับ ถ้าเรามีตัวตัด หรือว่าเราเอา ไอ้นี่ตัดตามขอบก็ได้นะครับ แบบนี้ เราก็ค่อยกลิ้งมานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ กลิ้งจนเสร็จทั้งหลังเลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ยิงหน้าให้เนียนอย่างนี้เลยนะครับ เราเห็นแล้วมันก็จะเนียนเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนี่ เราเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ จนแห้งก็เป็นอันเสร็จนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับคลิปวิธีการทาพื้นโรงรถนะครับ ด้วยสี Roof Paint นะครับของ TOA นะครับ เป็นยังไงครับสวยงามมากไหมครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามและดูดีมากเลยนะครับ ถ้าใครเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ เอาไปทำเป็นแบบอย่างได้นะครับ แต่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ปิ๊งปิ๊ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ